นะครับ สวัสดีครับ ผมเอส สิริพงศ์นะครับ ก็จะมาแชร์หนังสือที่จะอ่านประจำก่อนนอนก็คือหนังสืออย่างนี้นะครับ อย่างเช่น พวกกลุ่มหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ แล้วก็จะดูว่าเฮ้ย มันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้จากหนังสือพวกนี้ก็คือเราจะเริ่มแบ่งเวลาในชีวิตตัวเองว่า เวลาที่เราใช้เนี่ยไปสร้างเงินไปสร้างรายได้เนี่ยเราทำงานแบบ Active หรือ Passive ช่วงหลังผมจึงมักจะกำหนดเวลาว่าการสร้าง Passive ต้องอยู่ในตารางชีวิตของผมทุกวัน เช่นในงานเขียนหนังสือ ถ้าการเขียนหนังสือเนี่ยมันเป็นการสร้าง Passive Income แบบหนึ่ง ถ้าเราทำหนังสือได้แล้ว เราเอาเข้าไปในร้านหนังสือเนี่ย ตัวหนังสือมันจะขายตัวมันเอง แล้วมันก็จะสร้าง branding ให้เรา เราก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มในงานของเราเพิ่มขึ้นได้ อย่างเช่น ถ้าเราเป็นนักพูด อย่างผมเป็นนักพูดใช่ไหม มูลค่าต่อชั่วโมงก็จะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะวนกลับมา ถูกไหมครับ เมื่อเราได้รายได้มากขึ้น เราก็เอาเงินตรงนี้ไปลงทุนต่อ ลงทุนต่อยอดปุ๊บ เราก็สร้าง Passive Income ได้มากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยในตารางของเวลานะครับ ผมแนะนำเลยให้ลองไปทำนะ หนึ่ง ดูว่าเวลาที่เราทำเนี่ยมันเป็นงาน Active หรือเป็นงาน Passive พยายามเพิ่มปริมาณงานที่เป็น Passive ให้ได้มากขึ้นทุกวัน นะครับ ก็พบกับข้อคิดดีๆนะจากผมนะครับ เอส สิริพงศ์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียนะครับ อี เอ็น จี จุดสิริพงศ์ครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ